สวัสดีค่ะพบกับแจง MG ชัยภูมิอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะแจงจะมา ให้ความรู้คำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการชาร์จไฟนะคะสำหรับของ MG นะคะ ไม่ว่าจะเป็น MG ZS EV หรือ MG EP นะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องรู้ก็คือการชาร์จไฟรถยนต์ไฟฟ้าของ MG นะคะ จะมีการชาร์จได้ทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันค่ะ
แบบที่ 1 นะคะ Charging Cable นะคะสายชาร์จฉุกเฉินหรือ MG Charging Cable นะคะ ควรชาร์จสายชาร์จนะคะ กับตู้รับที่มีสายดินโดยตรงเท่านั้นนะคะ เราจะไม่เสียบกับตัวปลั๊กสามตานะคะ หรือปลั๊กต่อพ่วง ลักษณะหน้าตาของตัว MG Charging Cable จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ปลั๊กสามตานะคะ ตัวนี้เราสามารถเสียบกับปลั๊กโดยตรงได้เลยนะคะ ค่ะ และแบบที่2นะคะก็คือการชาร์จกับ MG Home Charger นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เองนะคะ เครื่องนี้นะคะเราแถมให้ฟรีสำหรับรถไฟฟ้าทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น MG HS PHEV MG ZS EV หรือแม้แต่ MG EP นะคะ ตัวนี้เราแถมให้พร้อมค่าติดตั้งมูลค่า 65,000 บาทให้ด้วยนะคะ Home Charger ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องที่สามารถติดตั้งได้ที่บ้านนะคะ ชาร์จไฟ 0 ถึง 100 นะคะ จะใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่งนะคะสำหรับตู้ Home Charger ตัวนี้ค่ะสำหรับแบบสุดท้ายนะคะ แบบที่ 3 นะคะ Public Charging Station นะคะ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เองนะคะ หรือเป็นแบบสถานีชาร์จสาธารณะทั่วไปนะคะ การชาร์จนะคะก็จะมี 2 แบบด้วยกันนะคะ normal charge นะคะสำหรับชาร์จที่มีหัว Type 2 นะคะ ก็สามารถชาร์จกับแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตัว Quick Charge สำหรับลูกชาร์จที่มีหัวแบบ CCS นะคะ ใช้เวลาการชาร์จ 0 ถึง 80% จะอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ระยะเวลาในการชาร์จนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณแบตเตอรี่นะคะ หรือกำลังไฟที่เหลืออยู่ในแบตเตอรี่ด้วยเช่นกันค่ะ โอเคนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มีความสนใจอยากจะมาใช้ตู้บริการ Quick Charge ของ MG ชัยภูมินะคะ สามารถเข้ามาใช้ได้บริการทุกวันนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะติดต่อเจ้าที่นะคะ ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วเราจะมีเจ้าที่มาให้คำแนะนำแล้วก็ให้บริการท่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับท่านที่มีคำถามหรือข้อสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้นะคะ ที่เพจ MG ชัยภูมิ หรือเบอร์โทรตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพจ MG ชัยภูมิเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆจาก MG ชัยภูมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย